การแสดงชุดที่หนึ่ง ฟ้อนสาละวัน ฉบับวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ประวัติการแสดง ฟ้อนสาละวันเป็นวัฒนธรรมของชนชาติลาวอีกประเภทหนึ่ง ที่เก่าแก่ตามความเชื่อดั้งเดิม แล้วกลายมาเป็นมหรสพของชุมชน ได้ประยุกต์เพิ่มกลอนลำให้เกิดความสนุกสนาน ประกอบท่าทางการเคลื่อนไหวของร่างกายโดยอิสระตามธรรมชาติ ฟ้อนสาละวันได้แพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทย ได้รับความนิยมมายาวนาน ด้วยท่วงทำนองที่ไพเราะ ประกอบจังหวะสม่ำเสมอ และยังมีการเอื้อนที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว คณาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เล็งเห็นคุณค่าความไพเราะของทำนองและบทร้อง ตลอดจนท่าฟ้อนรำ โดยพยายามอนุรักษ์การฟ้อนแบบดั้งเดิมไว้ให้มากที่สุด โดยไปศึกษาการขับลำสาละวันและท่าฟ้อนสาละวัน ณ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แล้วนำกลับเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยอีกครั้ง จึงได้นำท่าฟ้อนประกอบการลำสาละวัน มาจัดระเบียบแบบแผนการแสดงใหม่ โดยดัดแปลงเพื่อใช้ประกอบการแสดงวงโปงลาง แต่ยังคงรูปแบบดั้งเดิมเอาไว้อย่างครบถ้วน อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ อาจารย์ดอกเตอร์ชัยนรงค์ต้นสุข อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สรวดีภูชมศรี แสดงโดย นายธวัชชัย ชัยมี
โอ้ย น้อ โอ้ยนะ โอ้น้ออายเอ๋ย มามาแล้วสารวันมาแล้ ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาใน ไปหวานอายเอ่ย เอาเมื่อปลูกไว้บ้านพ่อสิได้เจ้าเฮ็ดแนวเฮ็ดแนวนา โอ้หนอ อายเอ่ย ยามน้องมา เห็นหน้าอยากขอข่าวถามถึงเดนอ สุขสำบาย ดีบ่ คือใดอยากกู้ข่าวอายเอ่ยน้องนี่มาเฝ้า เฝ้ามาเห็นหน้าอยากเข้าทาง เข้าทามนา โอ้ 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 โอ้โอ้ นา โอ้ ย น้อ โอ้ ยนะ โอ้น้ออายเอ๋ยเชิญในมา ลำฟอนสาละวันให้มันของอายเอ๋ยขอเชิญอายและน้องมาลำฟ้อนเตียเขาใส่กัน ใส่กัน นะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นะ เตียลงสารวันเตียลง เตียลงลายคือหงเล่นน้ำอยากได้งามไม่เตียลงต่ำต่ำเตียต่ำต่ำไม่เตียลงต่ำต่ำเตียลงแล้วฟังน้องสิเดียวก่อนฟอนอ่อนอ่อนเด้อชายสารวันฟอนอ่อนอ่อนเด้อสาวสารวันเล่ามาฟอนนำกันให้เตียลงต่ำต่ำเตียต่ำต่ำให้เตียลง ต่ำต่ำอยากให้งามให้เตี้ยต่ำจำ เตี้ยลงแล้วลุกขึ้นสาละวันสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้นแล้วให้ฟ้อนอยู่ตรงตรงมาลำวงนำกันเป็นหมู่เดินเป็นคู่ละสอดใส่มาลัยจากแฟนละไผละสั่งมางามแท่นอลูกลอลอน้องอยากขอเมื่อนำตาดำดำสิหักน้องบ่นอตาดำดำสิหักน้องบ่นอโอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นา โอ้ ย น้อง โอ้ยนา โอ้น้ออายเอ้ยน้องนี่คิดฮอดอายกินเขาคำสมัครเด กินผักคำสะท้อนปัญหาคำเขาย้อนคืออายสิจมน้ำจมน้ำนา โอ้หนออายเอ้ยคิดอยากเมื่อนำอายย่านบ่นังนั่นมีตั้งแต่ขอนเด ย่านบ่นอน นั่นมีตั้งแต่เสียนหา บ่อนเมียนคิงน้องย่านบ่มี บ่มี นา โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นา โอ้ ยน้อ โอ้ยนะ โอ้น้ออายเอ้ยเฮาได้มาลำฟอนสาละวันกันเป็นครัวนั่นแล้ว เดินเป็นคู่เกี่ยวก่อยสาวสำเล็กบ่าวสำน้อยมาลอยน้ำต่อไป ต่อไป นะ สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังแล้วละเชิญยิ้มหวานหวานไอ้บ่สงสารละสาวหมอลำบ่บ่หักน้องบ่บ่หักน้องบ่ บ่ หักน้องบ่ สารวันขาเดียวขาเดียวขาเดียวสารวัน สารวันแขนเดียวแขนเดียวแขนเดียวสารวัน สารวันขาเดียวขาเดียวแขนเดียวสารวันแขนเดียวแล้วละเชิญยิ้มหวานหวานไอ้บ่สงสารละสาวหมอลำบ่บ่หักน้องบ่บ่หักน้องบ่ บ่ หักน้องบ่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ นา โอ้ย น้อง โอ้ยนะ โอ้น้อยเอ้ยว่าแต่มา ถึงนี่สาละวันสิลงก่อนท่านเอ๋ย ขอแถมพรตรงท้ายสิลายเตาลงเตาลง นา ขอลาลงนา สารวันลาลง ลาลงลาลงสารวัน สารวันลาลง ลาลงลาลงสารวันลาลงลาลงสารวัน ลาลงลาลงสา ละวัน โอ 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 นา